ขอต้อนรับสู่บรรยากาศส้มป่อยน้อยครับมื้อนี้วันศุกร์ครับ มื้อนี้งัวเขาบ่หลายเลยพี่น้องเอ้ยเขาประมาณพันกว่าๆเขาซื้อขายแต่ว่านแหละครับผม พี่น้องครับราคาดีพี่น้องราคาดีบ่แม่นว่าราคาขึ้นเด้ ต้องแยกแยะ ราคาดีคือได้ซื้อได้ขายกันนะ ครับทุกตลาดแหละผมเจอแล้ว เพราะว่างัวอ้วนขายดี งัวอ้วนขายได้งัวจ่อยก็ขายดีงัวหนุ่ม งัวงามงัวสาวนี่บ่ทันเห็นครับงัวเลี้ยงก็บ่ทันเห็นครับผม นี่จังซี่เมื่อวานเขาขายกันน้ำมัน หมื่นหลอดตัวนี้หมื่นหลอดกว่าๆเมื่อวานนี่ยังเหลืออยู่นี่นี่ นั่นเทียบคือรถสีสีสีแล้ว จังซี่ จังซี่ก็ประมาณ6,000กว่า6,000กว่าบาท ไป นี่ยังไงยังสิ
ขายบ่ลงเหมือนเนาะ
เท่าใดพอนี่ เท่าใดเท่าใด นี่อ้วนๆยังสิขายได้ สัตว์เป็นเนื้อไปนี่ 20,500
25,000เขาให้12,000
ฮะ
เขาให้12,000
แค่แลดอยู่เนาะ <laughs> มีงัวอ้วน
ลงไว้แล้วลงเขาให้12,000 เออ ขายแพงหลายเขาให้12,000เองเลย
เขาซื้อเตรียมรถละมั้งว่านั่น
รถเต็มแล้วมันยางสื่อที่หูเจ็ดตอนนี่นะ
เดี๋ยวมันก็ได้ เก็บตก 22,000ตัวนี้ยังไม่ทันได้ขายตัวนี้ นี่งัวอ้วนตัวนี้ก็ แม่อ้วน เอาเบิ่งกันพี่น้องครับผม มื้อนี้งัวเลี้ยงงัวงามบ่เข้าเด้ไปเบิ่งตัวนี้ก่อนนะ งัวเลี้ยงงัวงามบ่เข้าโอ้พอตัวหนึง นี่เด้งัวงามเลยนี่งัวน้อยสาวน้อย แล้วไปไหนไอ้ตัวนั้น
14,000
14บ่งัวเลี้ยงเด้อพี่น้อง งัวเลี้ยง14สูงเมตร38 39 14ตัวนี้แหละพอตัวนี้แม่ลูกกันบ่ อ้าวมันก็ยืนอยู่ไกลกันคือหนึ่งโอ้มันมายืนอยู่นี่14ของพ่อตัวนี้เท่าไหร่
25,000
พ่อให้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
บ่ให้ มันบ่ให้
มันซื้อเตรียมรถแล้ว มันซื้อหมู่บ้านแต่บ้านแล้ว25,000บ่ อ่านเป็นเนื้อบ่
อ่านเป็นเนื้อ
อ่านเป็นเนื้อเด้อพี่น้อง25,000ตัวนี้14,000เอาเบิ่งตัวนี้ก่อน 24,000
ยัง400นะผม
อยู่ในเกณฑ์กันเดียวกันนี่แหละเนาะ หมอนั่นมันเขมรบ่ สองคนนี่ เขมรหรือเวียด
เวียด
เวียดบ่โอ้ เขมรกับเวียดอยู่ตรงกัน <laughs> 14,000 2เอ้ย14,000 20,000 25,000บ่
25,000
ไอ้ใส่เลขตัวนี้ผมเนี่ยใส่เบอร์ผมก่อน
062
062
345
345
8473
8473ติดโบสหน่อยหนึ่งขาโบสอายุบ่ถึงปีอีกเนาะ เออตัวนี้เอ้าพอมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาเบิ่ง
เบอร์เดียวกันนั่นนะ
เบอร์เดียวกันเด้อสองตัวมันกันบ้านเดียวกัน
เดี๋ยวมาส่งเลยเจ้าจะไปใส่เจ้าจะไปร้อยเอ็ดบ่
มันก็ยังทั่วสนามอยู่เลยเนาะ เขมรกับเวียดมันก็ยังส้นกันอยู่เลยเนาะ พี่เตรียมอยู่พุ่น ตัวได้ละพอสองตัวนี่
45,000
45,000กับตัวละ22,500เนาะ นี่พี่น้องงัวสองตัวนี่45,000งัวเลี้ยงเนาะงัวเลี้ยง ตัวหนึ่งสีบุสีเทา ตัวหนึ่งสีแดง ตัวนี้เมตร40ไปปลายเนาะ45 46กว่า ตัวนี้สูงซ้ำกันพี่น้องของตัวเลย ขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับงัวเลี้ยงนะพี่น้องมันถึงปีบ่
กะสิทนพอดีนะงัวบ่ได้แก้วจักตัวงัวบ่ได้แก้วตัว
ส้นนอเบิ่งลักษณะแล้ว บ่ทันเขียวจักโตอุ้ยตัวดีโครงสร้างดีพี่น้องยาวอ่ะยาวหลอดสารเลยเนาะ อ้วนหนานะ ลึกนี่เนาะ22,500เพิ่นห้องไป24,000 45,000เนาะสองโตแยกอะไรอยู่เนาะ
ได้
อุ้ยโอ้ยอยากขี่ง้อยแล้วเว้ย เครื่องสวยอยู่พี่น้องเด้อเครื่องเราได้อยู่ ง้อยส้นปี สูงสัมปากผมก็เกือบ150พี่น้อง45 10คุณละ ง้อบ้านไหนนี่อย่าเครื่องใน
มาจากเขือง
<laughs> ที่บ้านยายแต๋วบ่บ้านเดียวกัน
แมนแมนแมน
รับมาบ่มื้อนี้
โอ้ยเราบ่มาแล้วเราแต่ละไอ้แต่ลูกเรามาตัวนี้
ให้ตัวลูกกันเนาะเห็นละฮะ2 45,000 2โต เอามักสอบโทรมาแยกได้นะพี่น้องเด้อแยกได้ตัวนี้ มา มักตัวนี้เนาะนี่ กุ้งเรียบร้อยพี่น้องครับ ลึกๆหนาๆใหญ่ๆตัวนี้เป็นลูกบักใดหูบ่ บ่ฮู้
เต็มลูก
พอมีเลขบ่
บ่
ไปเอาเบอร์ยายแต๋วเนาะ
แมนแมน
ที่บ้านยายแต๋วเนาะเออเดี๋ยว โทรหายายแต๋วเด้อพี่น้องเดี๋ยวลูกชายเราเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้
พูดลูกชายเราแมนแต่ลูกชายลูกไผ่เราบ่
ไพ่แม่นั่นเลยนะ
พูดแมนแต่ลูกชายลูกไผ่เราน่ะ
พูน เบิ่งไปหาเราก่อน โอ้ อีภาคนี่ ภาคนี้ภาคนี้ ใส่ง่วยใส่ง่วยใส่
ว้าวนั่นสองตัว
เอ้ยไหนเอาเบอร์มาเร็วเขาให้มาเอาเบอร์อยู่นี่ โทรศัพท์มา
นี่14,000นี่
ตัวไหน
ห้องแม่ลูกแม่
เอาอีกตัวนึงเอานี่แหละด้วยกันนี่เด้อ
ลูกแม่อย่างนี้ละลูก
ลูกแม่ป่ะตัวนั้นเด้อ14,000
เออต่อได้
ต่อได้14,000
ลูกแรก สองตัวงัวตัวแม่ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เด้อ นั่นลูกมันตัวนั้นพี่น้องนั่นขึ้นกับพ่อใหญ่สองคนที่ยืนอยู่พุ่นเพิ่นประมาณกันพี่น้องเครื่องในพ่อใหญ่
นั่น
มานำกันมานำกันเด้อ ผมจะขอให้สามสองคนก็อีกสองสาวอยู่นำกันเนี่ย ของแม่แต๋วเครื่องในเป็นไงรับหน้าหรือเปล่าตัวนี้ได้ลงหรือเปล่า
บ่ไอ้ว่านเขาเรียบร้อย
ว่านอย่างเดียวเนาะน้ำมีอะไรบ่
เออ น้ำกับ บ่ได้โหงแต่ว่าทุกคนมีน้ำคลอง
โอ้คลอง
คลองเต็มแล้ว
คลองเต็มแล้ว
ปล่อยมาเต็ม
เอ้าใส่เบอร์มา
081
081
561
561
1215
1215นั่นกินกันเลยบ่เนี่ยหุ่นเด้อพี่น้องเด้อหุ่นเด้อสองโตพุ่นแม่นแล้ว
สองตัวหัวหลุนเหรอแม่
หัวลุ้นสองโตได้ตัวดัน45,000ตอนเอาพี่น้องครับของพ่อใหญ่มานํกันขุดจุ้งไว้อยู่พุ่น
สองตัวได้45,000
เออนั่นล่ะ ตอนเอาหัวเลี้ยง ตัวนี้14,000โอ้ยมักตัวนี้แล้วมันถึกนะ ไป แดดออกแล้วพี่น้องครับอาทิตย์นี้
ก็ได้ เขาสิให้ได้มองคุณ อย่าได้อย่าได้
26 16,000 16,000 16,000งัวเลี้ยงสาวน้อยๆหันขางดีๆเบิ่งปินลงเบิ่ง ตัวนี้16,000ออกมาลูกมาดีๆ16,000ใครจะเอาเมืองงัวหมื่น พูดมันถือมากระเท่าอยู่บนขาใหญ่ได้นั่นประจำสนามนั่น16,000สูงเมตร30บวกตัวนี้ เล็บขาเรา จะดีเท่าเด้อตัวนี้ มือว่านถ้าลงเฟซบุ๊กมาคนโทรหาบักลายมันขายยังตัวนั้นบักใหญ่ๆนี่ไหม บักพอพันนั่นไหม
ใช่อยู่ไส
ทายมันลงทายอยู่ฟังบนมือว่านผมบ่โทรหาเจ้าของเพิ่นบ่ได้ใส่เบอร์ไปดิ โทรหาเจ้าของช่อง โอ้โหเด้อเขาขายยังหมูตัวนั้นบักใหญ่ๆซาโลเล่จะไปเบิ่งให้พี่น้องเอาตัวนี้16,000เนาะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ให้เบอร์เลยพี่น้องครับ พี่น้องชาวบ้านก็โทรหาในช่องโชคดีน่ะผมก็รับแน่บ่รับแน่เด้อเมื่อคืนมา16,000เอา ตัวนี้ได้สวยๆครับ
เขาให้
เบิ่ง
เขาให้เขาให้อีหลีนั่นเขาสิดึงใส่ครับตัวนั้น
เอาตัวนี้งามอยู่พี่น้องสูงเมตร30ไปปลายกว่าๆ16,000ตอนเอางัวเลี้ยงได้พี่น้องงัวเลี้ยงงัวสาว
เก้าหาเดียวมา สองตัวไหน
ๆมีตัวเดียวเบอร์บ่นี่ มาเบอร์มาก่อนเร็ว
080
080
106
106
3200
3200ถ้าบ่ออกมื้อนี้ก็ไปเอาอยู่สม ร้อยเอ็ด มื้ออื่นพี่สิไปอยู่มื้อเนี่ย มันปลายเดือนแล้วเพราะพี่ว่างมื้ออื่นพี่ว่าง
ขายแล้ว
ไปอยู่ร้อยเอ็ด 56,000ตัวนี้พี่น้องครับ
บ่ล่ะวะ พ่อเดี๋ยวเอาไว้ซะ
<laughs>
ว่าง่วงเขาเส้นแล้ว
โอ้ยหนอใส่ให้เราตัวใดหลายไปไหน ตัวนี้เป็นแห่ไปไหน
7,700
เท่าไหร่ได้
เขาว่า
เดี๋ยว จักบาทเอาไปยังบัน ก็ขายเราบ่
ใส่ตัวไหนย่างมันจับไปอยู่นั่น
บ่ว่าได้แล้วเขารถให้ได้แค่นั้น
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เลย
ว่า
นั่นจักบาทพอถาม
34
34
โอ้ย
สามารถบ่ได้
บ่ได้ครับ
34
ครับ ครับ เขาให้พันหา
34
ถือแสเขากับของยันเนาะ ถือแสเขากับของยัน
34
มันง้อแกง้ออยู่ป่าบัด
งัวเลี้ยงพี่น้องงาม34ห้องไว้34
ง้อแกง้ออยู่ป่าเนี่ยบ่เข้าสังคมบัดนี่ บ่พอสองมือดอก
รอดสามรอดก็ได้
งามอยู่ตัวนี้พี่น้องถึงตอนบ่ยังทราบเลย เบิ่งอีกท่อนี่ โอ้มันบ่เคยเข้าสนามไม่ได้เนาะ ลูกบักใดล่ะนี่ พี่ลูกบักใดครูปะ
จังหวะเด้อ
บ่ฮู้โตเนาะ34สูงเมตร40บวกอุ้ยงามตัวนี้ติดโบสพี่น้องขาโง่เลี้ยงพี่น้องครับ
ได้วะ
ฝุ่นตอนไงเอ้า ตอนเอา
รอดบ่ได้ครับรอดบ่ได้
ฝุ่นไปตอนเอาฝุ่นทีมงานเพิ่นด้วย มันจะใส่เบอร์มาก่อนเนาะ
นะ
ใส่เบอร์มาเบิ่ง
เบอร์
ครับ
062
ครับ
102
ครับ
3070
3070 34ต่อพี่น้องครับเพิ่นต่ออยู่ผมบ่จะไปลุงเพิ่นนะ ต่อได้อยู่ ต่อหลายเพิ่นก็บ่ขายได้พี่น้องเด้อ ต่อหลายเราก็บ่ขายได้ เอ้างามงามอยู่โอ้ยมันอยู่กับตัวนี้เอาออกมา ไป เอามาเบิ่งเขาตองงัว ตัวนี้เว้ย ใส่ง่อยใส่
ได้
ขายแล้วบ่
ยัง ลูกแม่
เอาต่อไปมาเบิ่งแม่ลูกแม่ งัวไทยกลางถึงไทยใหญ่ สูงเมตร40กว่าๆแม่เพิ่นเด้อเอ้าอีนั่นก็ยังขี่เต็มหน้า
แม่ขี่ใส่
โอ้ยโคตรปวดดอกเว้ย
กระเชื่องดีอยู่ได้ล่ะ
นั่นบ่ลูกมันน่ะ
แมน
นี่แม่มันบ่
แมนค่ะ
โอ้เอาอีหลาเอ้ย บ่หาผ้ามาเซ็ตให้เพิ่นแน่นั่น พูด แม่ลูกลูกแม่พูดนะ หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
ถ้าขาย16,500
แน่ เขาต้องว่าหมื่นเท่าไหร่ก่อนได้ครับ <laughs> 16,500พ่ออยู่พี่น้องครับเอ้า 16,500เด้อแม่ลูกลูกแม่ เฮ้ยตัวนี้สวยป่ะเฮ้ย พ่อเอาอยู่แต่ว่ามันเปื้อน16,500นี่ทีมงานหาซื้อมาเลี้ยงเขาสั่งงัวเลี้ยงใช่ไหม นี่ได้อยู่เอาต่อเอาต่อต่อก่อนต่อก่อนนี่ทีมงานด้วยกันนะนี่ เมียมาเขาจะถามข่าวเราตลอดเนี่ยวันนี้เข้าอะไรงัวเลี้ยง
แม่ลูก
แม่ลูกใช่ไหมนี่
แพงนู่นในหัวโล้นนู่นโอ้โห30,000 กว่าซื้อลงไหมอ่ะ
เหรอ เอาแบบนี้นี่16,500เนี่ยเอาอยู่
ซื้อไปแล้วนู่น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 
เอา
นู่นนู่นปลายรถนู่นผมซื้อไปคู่แล้วนู่นนู่นนู่น
6,500 คู่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่คู่นี้นู่นนู่นปลายรถนู่นตรงเชือกแดงอ่ะลูกหล่อๆตัวนึง
เท่าไหร่
ซื้อไป18,000
เอาตัวนี้สองตัว16,500ต่อนะต่อนะต่อต่อ รถนั้นละลายไปไหนภาษีรถเนี่ยเสียละลายไปไหน
จันบอกราคาขาย
16,500
เขาบ่ยอมให้เอาไปส่งเขายันเอาไปหอดแล้วหนีออก
เนี่ยหมอนี่เกิดว่า
เดี๋ยวเลยเอาเสือกอันนั้นนี้เลย
ตัวนี้สวยอยู่ ติดเล่มาหน่อยหนึ่งติดเล่มาหน่อยหนึ่ง
ลูกมัน
ติดเล่มาน้อยเดียวเล่ประมาณ 10% นะ มันถ้าเก่งง่ายแต่ตามันแดงๆอ่ะ
มันอักเสบนะเพราะว่า
16,500เอาเบอร์มาก่อนเรื่อยไหม
080
080
442
442
1225
1225 16,500
แม่นมันเชื่องได้นี่
โอ้ แม่มันเชื่อง มันได้แม่มากขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องพี่ดูมันพูด ลูกมันจะพูดดูนะโอ้ย ลูกเมื่อกี้มันติดเหล่มาหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าสังเกตง่ายขนตามันสีแดงตัว เบิ่งง่ายตัวนี่หางมันแดงๆนี่แม่นเลยนี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ขี่เปิดหลังหน่อยหนึงได้พี่น้องไปล้างเอาเด้อ16,500โทรว่าเบิ่งเมื่อกี้ นี่แม่มันงามอยู่เนี่ย มีหยังมากผมก็สิถามทีมงานทั้งนครปฐมทั้งหุ่นละภาคกลางแล้วว่าเขาซื้อว่าหยัง ผมก็บ่ได้มโนเองในพี่น้องผมก็ต้องถามข้อมูลจาก พรรคพวกกันนี่แหละว่าเขาซื้อว่าหยังตรงนี้บางเทื่อผมก็โทรไปถามเขา โอ้ งบเตยว่าวันนี้ งอเตยมันเจ้างอเลี้ยงมาเดี๋ยวหา หม่องลบมุมก่อน ไอ้อุ้ย โอ้ย เอองัวใหญ่คือบอกว่ามื้อนี้วะหรือมันซื้อเต็มรถมาแล้วเด้
รถเขา
นี่ก็ขายมาแล้วครับนี่ควายนี่มัดไว้กลางเสานี่ขายมาแล้วพวกนี้ มื้อนี้ สาเหตุว่า เขมรมันซื้องัวใหญ่ก็คือยังเหลือเต็มอยู่เลย พูดบักหลับสาบอยู่เลยเพราะบักเตยนะ หรือว่ามันบ่ทันได้เอาขึ้นรถไปวะ เอ้าสวัสดีครับพี่รุธ โอ้ถ่ายกันต่อกันเลยเอ้า มาทานกัน
จัดเลยครับ
จัดเลยจัดเลยบาวรุธ เชิญครับเชิญครับ เอาตัวนี้เอาพ่อ ทานกันเน่าทีมงานเดียวกันเฮาเนี่ยล่ะ ผมไม่ได้ไปวารินนึกเทือน่ะว่าสิไปอยู่เสาร์นี่เอ้ยอาทิตย์นี่ ทิ้งทั่วหน้าวันที่30มันถือวันอาทิตย์ พิษ ใหญ่ขึ้นมาหลายพี่น้องบ้านรถก็มามื้อนี้
มาหลาย
มาหลายมื้อนี้เพราะว่ามันมาโฆษณาให้พี่น้องทางบ้านเห็นนำกันนะ โชคดีกับสิทายเพราะ วันตลาดสมปอยเพราะติดช่วงนี้ติดงานประจำเจ้าของนำครับผม เลาะขายปุ๋ย เหตุงานกันปีละ4 เดือนครับผม เอา เบิ่งโตต่อไป คู่นี่ไล่ไปไหนนี่เอาขายอะไรที่นี่
ยังครับยังโอ้ขายโอ้ยัง
ถือตัวไหนอีแต้มหัวเท่าไหร่
แต้มหัวผมว่าอยากได้6,000
6,000ตัวแมงตัวผู้
ตัวผู้มัด
ผู้สองตัวถือตัวเท่าไหร่ตัวกลาง6,000เนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่จอย
ตัวนี้16,000ตัวนี้8,000
18,000นี่ซื้อ
ขายเนี่ย คนก็สิขายของดอกขายมันงามปัน
จอยเนาะ8,000กับ16,000ตัวดำมันขายไปเหรอ
ตัวดำขายแล้วครับ
เท่าไหร่นะขายยังไง
2,000
12,000
โอ้พันหนึ่ง
เวียดมันขอบ่ไหม
เวียดเขาหาบ่หลายบ่
บ่หลายแต่ขมิ้นเขาหลายเด้
เขาพวกกับเมียงัวใหญ่ซื้อหลาย
ซื้อหลาย งัวใหญ่บักต้นละประมาณ20,000ปลาย
หมื่นกว่าแลนใส่30,000
ๆเน่20,000ถึง30,000เนาะ
ได้แล้ว
20,000ถึง30,000มันซื้องัวใหญ่
ครับ
ผมมาเบิ่งแต่บ้านแล้วว่านนั่น ย่างกันแบบเหยียบกันสนามมาเลยว่านั่นมาที่ละเบอร์กันลูก เอาเบอร์3มาก่อน
เราไปใส่ 0933
0933
จากเด้อบ่หูเด้อ มันซื้อเห็นแต่มันซื้ออยู่หัน0933
ครับ
เราจะขายบ่กำไร1,000เราจะขายตัวบ่
243
ครับ
923
ครับ
ถามมึงมันเมืองเตี้ยล่ะ
บ่อยฟังมึงขมิ้นถือว่าหยัง
ว่า งัวเนื้อ
งัวเนื้อตั้งแต่20,000ไปหอด30,000
30,000 30,000 30,000หาถอย
โอ้ งัวใหญ่เนาะ
งัวใหญ่ครับ
นี่จังสียังบ้ารูปคนไทยนี่ครับตัวใหญ่บ้ารูปคนไทยอยู่ ไป ไทยอยู่ที่แถวนี้ล่ะพี่น้องไปใส่ ไม่ยังนี่คือยื่นกันคักเลยเหรอ ผมหูแล้วมึงนี่ไม่ยังยื่นมึงนี่มันหม มันหม นี่มันหมพี่น้องนี่ล่ะคุณกกไป บอกไอ้พ่อใหญ่ขุนจะฟันออกเด้อตัวนี้เด้อมันหม ใช่ตัวใดจังสินี่ ตัวใด
อยาก12,000เพิ่นให้แต่9,500
โอ้ สายเหนื่อยเนาะ12,000อุ้ย 12,000เพิ่นให้9,000อยู่ต่อกันเอาต่อกันเอา ต่อกันเอา หมองนี้มันห่มพี่น้องคนเลยอยู่ยืนอยู่นี่หลาย <laughs> หมองนี้ไปใส่ เอา ก็บอกให้พี่น้องฟังเด้อเมื่อกี้ไปเปรียบเทียบราคางัวใหญ่ก็ซื้ออยู่แต่ว่ามันซื้ออยู่ในเกณฑ์20,000จนฮอด35,000ถอย นี่ใหญ่สิใหญ่สิ ตัวนี้ใหญ่ดีป่ะ ได้ไหมได้พี่ ตัวนี้ มันน่ะ
ตัวละ18,000ครับ
ไม่สาวหมดเลยบ่
ครับ
ตัวละ18,000นั่นเห็นบ่ล่ะพี่น้องครับ
หนึ่งในต้นหน่อยๆว่าแม่ต้องกันฝากไว้
โอ้ฝากไว้ ตัวละ18,000ฝากไงกับ18,000บ่
แม่นครับ
เนื้อสายเนื้อ อู้ยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ18,000เบิ่งเบิ่งเบิ่ง18,000โอ้ยเนาะ ถึงตัวละ18,000สายเนื้อ นี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ ตัวนี้ต่อกันดนเด้อ9,500ต่อกันดนเนาะ12,000 9,500ต่อ <laughs> บ่ไปกวนเพิ่นดอกพี่น้องครับ โอ้ย
ขอ 300
หมด ยังล่ะ หมด มา
งัว5,000
โอ้ คุณไว้แฮงเว้ย เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
ถามเพิ่นน่ะ
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกกันบ่ เอามาเบิ่งแม่ลูกง้อแม่ลูกลูกแม่พี่หน่อย แม่เป็นง้อไทยน้อยเนาะไทยกลางไทยกลาง
ไทยกลาง
ไทยกลางไทยกลาง ลูกกับตัวแม่ลูกเนี่ยคือแม่มาแต่คนละสีเท่านั้นแหล้ว คนละสีหมื่นเท่าไหร่
18,500
6,500
16,500
8,500
18,500เอาไทยกลาง เขาให้เท่าไหร่ตอนนี้
เขาให้แต่แม่มัน
เขาให้แต่แม่มันบ่ตีเป็นโค้งกันบ่ถึงเท่าใดแม่มันให้เท่าใด
แม่มันเขาให้ 8,000เสีย 9,000
ลูกก็7,000ได้มัน
โอ้บ่ได้เนาะ โอ้มือ เอ้า
แม่มันเขาให้ 8,000 ลูกเสีย 9,000
หมื่นสรุปแล้วคือหมื่นเท่าไหร่7,000เหรอ
กันขายบ่
18,000
ห้องไปยังไง
ห้องไว้สลาเพื่อต่อ
กะทิบ่ให้กะทิ
สิบ่ต่อเนาะ
แม่นห้องมือเดียวเขาก็ต่ออยู่แล้วพวกเขาสิต่อ
มีเลขโทรบ่ล่ะมีเลขโทรบ่ มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
เอาใส่มา
081
081
00
00
31
31
002
002พ่อใหญ่บ้านใดล่ะพ่อใหญ่
บ้านขามอำเภอมหา
อยู่มหาเนาะฟ้อนก้ำ
ว่าบ้านขาม
มันขามเพื่อมหาพี่น้อง
ขามสำโรง
ขามสำโล เอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอามักตัวไหนก็โทรมาเอาครับ มักตัวไหนโทรกันเอาโทรกันเอาเด้อ ผมบ่ได้ไปใส่เด้อพี่น้องผมก็อยู่ที่แถวนี้แหละ
16,000ครับตะกี้ห้องก็ละ20,000